โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆในอีกครั้งนึงฮะวันนี้เราก็อยู่รายการ Top Ten GameReview กับกิจกรรม กิจกรรมออมโลกเพื่อทักษิณนะฮะถุยกิจกรรมวิ่งรอบ Pyramid นะฮะอืม กับวันนี้นะก็เปิดเปิดเปิดไปเถอะไอ้เหี้ยช่างแม่งฮะ <laughs> อัญเชิญเทพบุตรเทพธิดานะฮะ ไอ้มินปลดแบนให้ผมหน่อยนะครับ ผมกราบเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ห้าสิบทูครับพี่อ่ามึงอะไรของมึง อะไรของมึง staff staff ครับช่วยหน่อยฮะ staff ช่วยเรื่องนี้หน่อยครับ ไม่จบไม่จบ ไม่จบนะฮะไอพวกนี้นะฮะ โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มามาทยอยทยอยกันเล่นกันแล้วนะฮะ โอเคครับผมไม่นั่นนะฮะผมไม่สนใจฮะปล่อยมันไปครับ โอเคครับโอ้โหมันก็มากระจงกระจุกอะไรกันเท่านี้ กระจุกกระจริงครับรักกัน
เออคุณนักอาจจะแบนอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าให้แบนแบบ
ผมแบนไปแล้วผมไม่สนใจฮะแบนในพงไอพีไปเรียบร้อยแล้ว โยโยห้าหกครับโยห้าหกเกิดอะไรขึ้นก่อแตก กัดกัด กัด เปิดประตูใหม่แล้วครับ
ทุกคนขออาหาร
เมื่อกี้ปรากฏว่าที่หายไปนะฮะอาคลิปเฟลหมดครับ เราต้องไปเพิ่มไม้ตีมใหม่นะฮะ เพิ่มแคสอีเวนต์ใหม่นะครับเพราะโปรแกรมที่ใช้ก็อาจจะลงทุนอะไรนิดนึงนะฮะพี่เบสอาหารก็ให้มันสิครับ อืม อ่ะ กะไม่ช่วยแล้วนะ โอเคมีกรทิ้งของไม่ได้ไม่เป็นไรครับ โอเคครับก็มีเวลาทั้งหมดนะฮะก็สามสิบนาทีนะฮะก็ เงินรางวัลก็มีห้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็พร้อม วี ไอ พี โลกไหนก็ได้ยกเว้นโลกสปาวนะครับ โอเคนะฮะ โอเค เมื่อกี้ปรากฏว่าไอตอนที่ live stream นะฮะ เกิดอารมณ์คลิปเนี่ยเกิดอารมณ์ทางเพศอย่างสูงนะฮะ มันทำให้ lag แล้วก็ สั้นลงมาสองมิลนะฮะคลิปมา โอเคครับตอนนี้ตอนนี้ใครที่นำอยู่ครับ staff ครับใครนำอยู่ครับ เอาลักกิ๊กใช่ไหมครับลักกิ๊กนำอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ลักกิ๊กเขานำอยู่นะฮะ โอเคครับ อ้าวลักกิ๊กร้องแรงครับร้องแรงน้ำไฟเฮ้ยน้ำดับตูดเอาไว้ทันนะฮะ
รู้สเต็ปเขาเนี่ยตกแล้วก็กินแล้วแอปเปิลไง
เออ กวนตีนดีนะ <laughs> กวนตีนดีนะ เฮ้ยชุบไอ้ชุบนี่เป็นไงล่ะร้อนแรงดังไฟเจอมันร้อนแรงดังไฟ โอ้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 ยขี่มาโตเย อ้าว เอ เอฟ เค มาวะ เพื่อ เอ เอฟ เค เพื่อ อ้าวลักกิ๊กลักใจเย็นบินขึ้นไปเลยบินขึ้นไปเลย เอารอ ว้า อ่าฮะประตูไหนครับ อันไหนล่ะ ประตูไหนครับ
เอออันไหนล่ะ
ประตูไหนครับ อ่าฮะเข้าไหนก็ได้ครับ งานเข้าแล้ว แน่นะก็แน่สิครับอันไหน
ตามมาเลย
อันไหนก็ได้ใช่ครับ
ตามผมมาเลย
ผมไม่เห็นตัวพี่แมนครับเข้าไปเลยครับเข้าอันไหนก็ได้ครับเชื่อผมครับ เออเอ้ยเข้าไปแล้วเย็ด เย็ดโด
บอกแล้ววันนั้น
ลักกี้ครับอีก
มองไม่เห็นเหรอมองเห็นป่ะมองเห็นป่ะพี่เบสเห็นป่ะ
อีกนิดเดียวคุณจะเข้าสู่ด่านนั่นแล้วนะครับ
พี่เบส
ฮะ
พี่เบสมองเห็นป่ะ มองเห็นตัวป่ะ
เห็นเห็น
เอ้าเมื่อกี้บอกมองไม่เห็น
ช่างแม่งละ เฮ้ยลักกี้ครับลักกี้ครับนี่คือวันโลกาวินาศของคุณครับด่านนี้คือด่านที่โหดที่สุดที่เราเคยสร้างมานะฮะ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันง่ายที่สุดสิ
ใช่ใช่ ไม่ใช่หมดเลย
ใครเปิดเพลงครับ บ้านบันเทิงอะ
เออบ้านคุมบันเทิงอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเอาโอ้โห ร้องไห้ครับลักกิ๊กร้องไห้เลยครับ ลักกิ๊กกูร้องไห้ครับ ร้องไห้เลยครับใครจะเป็นผู้พิชิตด่านของเราครับห้านาทีผ่านไปนะยังไม่มีใครผ่านเลยนะครับ รู้สึกรู้สึกว่าคลิปนี้มันคงจะต้องแบบชักช้าอะไรกันนิดนึงนะก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่มีอาจจะสี่สิบนาทีเนี่ยที่เราอัดนะครับอาจจะอาจจะล่วงเกินประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีนะครับก็ขอขอความกรุณาขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับทางที่ทางเรามันทำได้แค่นี้นะฮะเพราะเซิร์ฟมันคนเล่นน้อยกิจกรรมน้อยนะฮะแล้วคนที่ดู YouTube มันก็ห่วยแตกไม่ยอมเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเรานะฮะอืม คนที่ดู YouTube นะฮะก็ไม่ค่อยมาเล่นนะฮะไอ้พวกนี้มันแบบกลัวตายของตกนะฮะไอ้พวกหำหดกันพวกนี้นะครับ โอเคครับลักคิกเอาไงครับ มาอีกครั้งนะฮะกับลักคิกนะฮะ ตัวนี้นะฮะเคยชนะกิจกรรมมาทั้งอะ ไม่ไม่บอกละผมพูดอะไรผิดคุณก็ตาย ชมนิดหน่อยคุณก็ตาย เออคุณไม่ชมมึงละ เฮ้ยเดี๋ยวไปกลับไปดูสปงสปาแบบแป๊บหนึ่งนะฮะว่ามีใครมาใครมาสู้ไหมครับ โอเคต้องประกาศอะไรนิดนึงนะ เออร้อยห้าสิบเอาไหมไม่เอาไม่เป็นไรครับ โอเคครับอาจจะจบเพียงเท่านี้นะฮะร้อยห้าสิบทูนะฮะก็วันนี้กิจกรรมวิ่งรอบพีระมิดอาจจะไม่มีใครผ่านเลยนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา เออ เอาเว้ย เอ็น โอ เอ็กซ์ ครับ เอ็น โอ เอ็กซ์ กับ Lucky ครับสองคนนี้เขาจะประชันกันนะว่าแท่งของผมแท่งใครยาวกว่ากันนะฮะ เออประชันกันอ้าว เอ็น โอ เอ็กซ์ แม่งแท่งไม่ยาวนะฮะ เออแท่งมันไม่ยาวนะฮะแท่งมันไม่ยาวพอนะไอ้พวกเนี้ย พวกแท่งไม่ยาวพอแต่ทำไมมันไม่เป็น checkpoint หรอ มันเป็น checkpoint ครับในด่านที่คุณลงไปใน dungeon นั้นจะเป็น checkpoint ที่สามของเรานะฮะถ้าเกิด checkpoint ที่สามยังไม่ผ่านอีกก็จะไป checkpoint ที่สี่นะก็คือไอ้บ้านที่คุณเจอกันนะไอ้บ้านที่คุณเจอตอนนั้นนะไอ้บ้านที่คุณเข้าไปตอนถึงด่านนั้นนะครับนั่นแหละฮะเป็น checkpoint ที่สี่นะฮะ checkpoint ที่สี่ยังไม่หมดนะครับก็นั่นแหละครับ ก็เราจะพาคุณไปสู่หน้าพีระมิดเลยครับยังไม่พอนะฮะ จบนะก็คือพอเช็คมีจุด checkpoint แค่สี่ checkpoint นะฮะก็คือ สี่คลิปหรือไม่ก็สี่ checkpoint นะครับ เออสี่ checkpoint เนี้ยนะครับถ้าเกิดพวกคุณไม่ผ่านก็นั่นแหละครับก็ผมจะเงินรางวัลหนึ่งร้อยห้าสิบทูนี้จะเติมเป็นมูลนิธิให้เซิร์ฟเวอร์นะฮะ อืมเป็นมูลนิธิให้เซิร์ฟเวอร์นะฮะ อืม วิ่งรอบพีระมิด ขอห้าสิบห้ากูยังไม่มีตังค์ไปเติมไหนเลยไอ้ฟาด ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ไปตรงไปเติมอะไรเลยเนี่ยโอเคลักควิกเข้าสู่ด่าน ด่าน checkpoint ที่สามแล้วนะครับ โอเคลงรู้สึกจะลงทางเป็นแล้วนะฮะลักลักกิ๊กครับลักกิ๊กลักลักวิวครับ เออเนี่ยลงมันเสียเลือดน้อยถ้าเกิดลงแบบพื้นๆอย่างนั้นน่าจะเจ็บเยอะนะครับ เราจะติดตามชีวิตของเขาครับ ลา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  อุ๊ย ไปไป วอน วอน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 อ๋อนอนอ่ะ เอาผมขึ้นไปเอาผมขึ้นไป ผมจะไปกินนมไอ้เหี้ย เอาเร็วเร็วฮึดจำฮึดฮึดจำฮึดอ่าอะไรนะตอนนี้ครับไก่ทองกำลังวิ่งไปนะครับตอนนี้กำลังพายครับพายครับไก่ทองพายครับไก่ทองพายครับไก่ทองพายพายรถตกครับพายรถตกครับตกทำไงตกทำไงตกทำไงเหลืองมึง โอเคโอเคมามามาต่อต่อต่อ เอาเว้ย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 มาแล้วเต็มในห้องกันเลยนะมันค้างวะ เอาเว้ยเอาเว้ยเราคุยกัน เราคุยเว้ยเราสู้เว้ยเฮ้ยจะกำลังใจให้มึง ไปละ เอาซ้ายขวาซ้ายเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายเออซ้ายขวาซ้ายฮึบซ้ายขวาซ้ายฮึบซ้ายขวาซ้ายควายขวาซ้ายไอ้ควายเอ้ย <laughs> โอเคครับมันตามจริงมันช่องกลางมันปีนได้ไหมวะ ตอนนั้นผมปีนนะเว้ยมันในตอนนั้นผมเคยเล่นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะฮะ มันปีนช่องกลางได้นะฮะไอช่องกลางนี่มันแบบปีนได้นะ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 เมื่อกี้ติดละ โอเคครับสู่ด่านน้ำมรณะของเราครับเมื่อกี้ลักควิกก็มาถึงด่านนี้นะฮะแต่คนอื่นก็ไอ้นั่นนะฮะก็จมจมกันไปตรงลาวาอ้าวไม่มีใครมาเลย เฮ้ยเงียบ ปล่อยมันไปครับมีคนเล่นกิจกรรมคนเดียว <laughs> ก็คือมันย่ำแย่นะเดี๋ยวนี้ก็เด็กๆทุกคนก็มันแบบอยากเล่นกิจกรรมกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะเป็นกิจกรรมที่เป็น Survivor พี วี พี นะก็สงสัยถ้าเกิด ยังยังไม่มีคนไหนที่อยากจะเล่นกิจกรรมเราก็คงจะต้องแบบจบคลิปกันไปแล้วก็ไปเล่นเอ่ออะไรวะ Hunger Game My Hunger Game Legend Story นะฮะ อ่าโอเคครับ Story ภาคแรกก็เสร็จไปแล้วนะฮะไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่เป็นภาคสอง โอเคครับรักกิ๊กสู้ๆนะฮะ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย เฮ้ย หิวมากๆเลยครับเอาให้มันจบๆไปครับ สี่สิบนาทีนะฮะหรือไม่ก็ยี่สิบไม่ก็นะตอนนี้คลิปอาจจะสั้นนิดนึงนะเราก็ตั้งเวลาไว้ยี่สิบนาทีนะเพราะเล่นแค่คนเดียวนะครับครับผม เออมีอะไรหรอ ครับ เสร็จแล้วไปเล่นเซิร์ฟนั้นกันโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ลักกิ๊กเข้าไปสู่ด่านนี้แล้วฮะด่านที่คุณที่เมื่อกี้ลักกิ๊กคุณตายครับ โอเคครับลักกิ๊กลงไปเลยครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้คุณครับ เฮ้ยโจ เป็นไงล่ะผ่านเปล่า เออเนี่ยยังอืมเปิดให้เห็นตัวที อ่ะเห็นยัง พึ่ง เพิ่งเคยเห็นด่านนี้ เออด่านนี้เป็นคนด่านด่านที่ยากที่สุดนะฮะสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะฮะแอดพี่แมนผมเติม ให้ให้นั่นไปดิให้สมุดเดี๋ยวนะพี่ให้สมุดนี่ มันไม่เติมนะมึง โอเคครับลัคกี้ครับ สู้ๆนะฮะ สู้ๆครับ ลัคกี้ครับเอาเลยครับ ลัคกี้ครับลุยเลยครับน่าจะไม่สู้แล้ววะ เฮ้ยกลัวอะไรวะเนี่ยเดินไปเนี่ยก็โดดไปทางนี้เนี่ยมันก็ติดเนี่ย โดดไปนะ ดับเบิลยู สองครั้งค้างไปแล้วก็กด ดีอ่ะ อ่าเล็งมุมดีๆเนี่ยกระโดดโอ้วิ่งมาโช ได้นะ เออเอาเลยวิ่งไปเลยมาราธอน เอาเลย เอาใหม่อ่ะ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 ลองใหม่อ่ะไม่บินด้วยนะไม่บินด้วยนะ ปุ๊บ เห็นปะ พอกดบันไดได้กดชิปเลย กดบันไดได้กดชิปอือหือได้เว้ย ตรงนี้ง่ายแล้วนะเออ โอ้กิ๊กกระปกลกว่ะไม่ผ่านนี่ดอยเลย ดอยเลยครับตรงนี้มันมันจะมีช่องหายใจนิดเดียวต้องเสียเลือดกันนิดนึง ต้องให้ต้องให้แอดมินสอนนะอืมไอพวกนี้นะ เอาละ ลักปิกครับอีกนิดเดียวคุณจะถึงน้ำแล้ว คุณจะถึงท่ออากาศหายใจแล้ว โล่ง ต่อครับตรงนี้ทางยาวนิดนึงนะฮะ เอาเว้ย แอดผมเติม บอกดิเอาสมุดสมุดได้ยัง โอเคครับอ่าจะเป็นนะฮะก็กิจกรรมพีระมิดก็คงจะต้องติดเอ็นไปนะฮะ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปส่งท้ายของกิจกรรมวิ่งรอบพีระมิดนะฮะ เพราะถ้าเกิดลักกิ๊กยังไม่ผ่านนะเราก็จะจบเพียงเท่านี้นะฮะเพราะด่านมันทำ checkpoint ถึงด่านนี้แล้วนะครับอืมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็ คงจะต้องไปอีกกิจกรรมหนึ่งครับอืมก็เสียใจปันไปนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ กิจกรรมนะ ก็จะมีเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยากเล่นเซิร์ฟ Minecraft เดียวกับเราก็เชิญที่ เอ็ม ซี Love นะตั้ง ไอ พี อยู่ใต้ข้างล่างนะครับ
อะไรนะขออีกรอบเซิร์ฟอะไรนะ
เซิร์ฟ เอ็ม ซี Love
อะไรวะ
เออ เราต้องออกเสียงภาษาอังกฤษด้วย Love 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 เออ ลิ้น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 อยู่ลิ้นอยู่ใต้ผนังข้างบน เออ ลอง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 นี้ลองนี้ Love Love
โอ้
Love Love Love
ฟังรู้เรื่องเลยคำว่า love อย่างเดียว
เอ็ม ซี Love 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 Love
ไปเลยไปเลยเนี่ยเดินไปเลย
เดินไปเลยเดี๋ยวจะจะไม่ติดไฟนะจะจะเนี่ยนะว่ายไปเลยนะ
โหนั่นไม่ติดอ่ะโอ้โห
ว่ายไปเลยนะว่ายไปเลยนะว่ายไปเลยนะเออไม่ติดไฟนะ เอาเว้ย
หนาหนาเออ
เอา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 อย่าไปเหยียบ
โอ้โอ้โอ้ พยายามขอบขอบเลยอยู่กลาง
อย่าไปเหยียบขอบครับ เดี๋ยวมันจะอาจจะร้อนแรงดั่งไฟ ถึงมึงมึงเข้าไปในพีระมิดได้นี่ เดี๋ยวผมจะแจก ผมจะโยนดาบให้คุณหนึ่งอันครับ เพื่อไปสู้กับซอมบี้
ๆซอมบี้ตึมอะขอบอก
เออ และอีกอย่างหนึ่งด่านอีกด่านหนึ่งด่านที่โคตรมหาการโคตรเทพเมพขิงผ่านได้ผมให้เลยนะร้อยห้าสิบทู ด่านอะไรวะ ด่านที่เราเคยจัดกิจกรรมอะไรวะ กิจกรรม speed นะ อีกอีกไม่ใช่อีกอีก
อ๋อ
speed อีก speed เลย
ไอ้อันนั้นมา
ที่มันดันที่มันดันนะ เออวงจรดัน
อ๋อตรงนั้นอะ
เออ
ยากชิบหายเลย
เออ มันต้องเป็นแบบเมฆเมฆขิงจริงๆนะถึงจะผ่านได้อะ ลัคกี้ครับ ลัคกี้ครับ เจ็บเจ็บใจเย็น
โดนลงโอ้โห
ตรงนี้ใจเย็นเย็น ตรงนี้ใจเย็นเย็น เห็นบันไดข้างล่างไหมครับ ถ้าเกิดคุณแบบโดด อ้า มันก็ถึงนะ
อะไรวะ
W สองครั้งก็ได้นะไม่เป็นไรอะมันถึงแล้ว
เออ
วอบนายไปเลยครับ วิ่งตรงยาวเลยครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
วิ่งวิ่งตรงยาวครับ เดี๋ยวเข้าพีระมิดก็จะเจอเองครับ เข้ามาเลย
ขอขอใส่ปีกอีเวนต์ก่อนไม่งั้นมืดตึบเลย
เอ่อ คุณ คุณรักวิครับ ก่อนที่จะเข้าไปผมจะแจกดาบคุณหนึ่งอันนะฮะ เพราะยังไงคุณต้องไปสู้กับซอมบี้อยู่แล้วครับ เตรียมพร้อมนะฮะ
โอ้โหเต็มเลยอะ
เราไปหาไปไปหาปุ่มข้างในนะฮะ หาปุ่มให้เจอนะฮะ
เออหาปุ่มอะหาปุ่ม
หาปุ่มครับ
หาปุ่มอยู่แถวริมริมมาบอกให้เลย
เออ ริมริมครับ ริมริมแถวแถวข้างๆประตูครับ
ริมริมล่างริมล่าง เจอยังเออ้
เจอแล้ว โอ สบายครับ
กูเข้าไม่ได้พี่เล็กกดให้หน่อย ไอ้ยกูเข้าได้กูเข้าไม่ได้ ได้แล้วเออแต่ตรงนี้ยาก
ตรงเนี้ยได้ป่ะครับ เดี๋ยวดูนะ
โอ้ย
ดูนะ ดูวิธีการเล่นนะฮะอุ้ย
อื
มึงจะเหยียบทำไม
ม
ดูนะฮะ โอ้ยชูบ ชูบ ชูบ มาริโอเว้ย เป็นไงอะ มันต้องแบบโดด โดดเป็นต่อเนื่องครับ เล่นมาเคยเล่นปะ
มันเทพซ่าปะ
เทพซ่าปะ
เฮ้ยนี่ไง
เออ ถุย
เออเนี่ย
ถุย
เลยปีกอยู่ไง
เนี่ย วิ่งมาโดด ดีเลย์หน่อยนะ อันเนี้ยมันจะดีเลย์นานหน่อย ดีเลย์สองวิ นับเลยหนึ่งสองปุ๊บคุณต้องกระโดด ดูนะ หนึ่งสองเนี่ยมันจะตก มันจะดีเลย์หน่อย
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เนี่ย ดับ W ค้างไปเลยนะ W ค้างกระโดด W ค้างกระโดดเลย
สตาร์ทยังทำไม่เป็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ อ่ะอ่ะโห
ไปดิไปดิ
ทุกคลิปที่ผมต้องสอนพวกคุณใช่ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย อ้อย มันเบรกไม่ได้เลยไงวะ
ไม่ได้ มันห้ามเบส มันต้องเบสโดดไปต่อเนื่อง
โอ้ โย่เฮ้ยย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่ออ้อ
ดีนะ ผมเคยฝึกมาแล้ว ดีแต่มันยากชิบหาย
ไหนไหนไหน เฮ้ยเฮ้ย
ถึง
แอะ
ได้ปะล่ะ รักวิก รักวิกทำได้ปะล่ะ ทำได้นี่ร้อยห้าสิบทูนี่อยู่กับมือคุณเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอาเลย มัวรออะไรอยู่อ่ะ ลดด่านให้หน่อยได้ปะ ไม่ได้อะ มันโดด มันโดดกันใกล้ใกล้ๆนะเว้ย ก๊อก
เนี่ยมีเวลาพักตรงเนี้ย
ปิดปากมันซะ เอาเลยรักควิก ผมเชื่อคุณต้องทำได้ครับ ที่พีบีเอสยืนน่ะ ไม่มีแล้วใช่ไหม เออ ใช่ ตรงนั้นอะ ตรงที่ไอแมนมันอยู่ตรงนั้นอะ มันไม่มีแล้วครับ
นั่นที่พัก
เออ นั่นแหละเขาเรียกว่าที่พัก
มีเฉพาะก็เหยียบเพจไว้
พร้อมอะพร้อมพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เอาเลย โย
อ้าวอ้าวอ้าว
กูเล่นก่อน กูเล่นก่อน เอาเลย รักวิกโซโต้
มันไม่ให้มันไม่ให้หยุดเลยอะ
เออ ใช่ มันจะเป็นซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา เสียวโว้ย
<laughs>
อ่ะ เอา เร็ว เร็ว
โอ้ยโอ้ย
เร็ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเลย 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 เย้ เอาเลย สยอง
หยองเนี่ย
เอาเลย เชื่อดิ มึงต้อง มึงต้องผ่านครับ เพราะมึงแบบมาทุกกาดแล้วว่ามึงแพ้แพ้ได้อันนี้
เอาให้ผ่านเอาให้ผ่าน
จูหมดอะ
อ๋อออกไปหน่อยออกไปหน่อยเออไปไปไป
เอาไปหน่อยเออเอออ่าบิน บินขึ้นบินขึ้น บินขึ้น เออ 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 ดู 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 ถ่าย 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 เออ ขอที่ เอ้ย เย้ย เย้ยเอาเอ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เย็ด เย็ด
เอ้ยเกือบโอ้ย
เฮ้ย เย้ร้อยห้าสิบทู
บอกแล้วทำได้
อีกนิดเดียว ใช้ดาบเลยครับ ตรงนี้ใช้ดาบเลยครับ ตรงนี้ต้องใช้ดาบแล้วครับ
ที่เขาวงกตใหญ่
ตรงนี้ใช้ดาบมาเป็นเข่าวงกตที่หัวควยมากนะฮะ
ไอ้ทำใหญ่รู้นะอันเนี้ย
เออ เออ เอาเลย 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 บวกเลย ตรงนี้ต้องใช้ดาบครับ ตรงนี้มันเป็นแหล่งเก็บเงินโดยเฉพาะครับ มาแล้ว มาอีกตัวละ มาอีกตัวละ
เอ้ยมามาเยอะเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เกาะเขาก่อน ให้ ให้โล่บล็อกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันตายหาย
ข้างหลังอ่ะ
โดนอัดมุมแล้วเว้ย
โอ้ย
ใส่เกาะเลยก็ได้นะฮะ แล้วคลิกใส่ก่อนเลย <laughs> ไปต่อเลยเร็วๆก่อนที่มันจะเกิด ก่อนที่มันจะเกิดเร็ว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  เร็วเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว เอาเว้ยเอาเว้ยอื่นอนกันถ่าครับเกิดมาอีกตัวฮะกูมาอีกตัวสองตัวเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กูทำเองยังจริงว่ะ ข้างในหนึ่งสอง
เร็ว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 ร้อยห้าสิบทูร้อยห้าสิบทู
เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น
เออทางนั้นแหละเออ
เออใช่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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอุ้ยดานดานดานอุ้ยตรงนี้เยอะไอสัตว์เอาเลยเอาเว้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 ยอย่าตายไม่ตายเอาลุงมันลุ้นกันเว้ยเอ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 ้ยไปเลยไปเลยต่อเลยเร็วก่อนที่มันจะเกิด ไอ้ยันลุ้นชิบหายเลย
เร็วเดี๋ยวมันเกิด
ก่อนที่มันจะเกิดเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เร็วๆข้างหลังตามมาเต็มเลยอะ
เย้เป็นดงเลยเหี้ยเข้าไปเร็วเอาเร็วเอวเอ
แค่นี้แหละ
โอ้ แม่ มันช่าง โอ้โห นี่ครับคนแรกในปัตตภีครับรักควิกของเราครับโอ้โห แบบเป้เมฟขิงเนี่ยไอคนคนที่อยู่ในเซิร์ฟที่เล่นไปทุกวันนี้ก็ไอ้ก่อยนะพวกไก่ครับเออบ่อยมันไปครับโอเคครับก็เราได้ผู้ชนะเรียบร้อยครับร้อยห้าสิบทูนะตบมือตบมือ โอ้ แม่งยอดเลยอ่ะไม่น่าเชื่อนะที่คู่คุณนี่แบบ หน้าตาดีระดับหนึ่งนะผ่านได้นะเออ ผมขอขอบคุณนะก็ขอขอบคุณทางทางผู้สนับสนุนใจดีอย่างเซิร์ฟ เอ็ม ซี แล้วเราเลิฟด้วยนะครับกับ ผู้เปิดเซิร์ฟเวอร์แอดมินเกมนะที่เซิร์ฟเปิดเซิร์ฟเออหน้าหน้าหน้าตาดีมาอย่างนี้นะครับก็
ไอ้เบสไปไหนเนี่ยมันไม่เห็น
ขอบคุณทางห้องกาลิน่านะครับอืม ขอบคุณทางห้องกาลิน่าจากทอล์กทอล์กนะฮะทอล์กทอล์กไทยแลนด์ของเราครับ โอเคนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยว ที พี ไปหาคนหาผู้ชนะนิดนึงนะเออขอแสดงความยินดีนะฮะไม่ทราบว่านี่คุณแบบมาตั้งแต่ stage ที่ที่ที่สองของเราเนี่ยคุณคิดยังไงกับกิจกรรมนี้จะจบลงไปวันนี้ครับคิดยังไงบ้างครับ ยากสุดๆแล้วแล้วคุณรู้ไหมเนี่ยว่าแอดมินนี่ช่วยเต็มที่นะฮะ
เออ
แอดมินนี่ไหนจะให้ก่อนไหนจะให้ดาบ
อาหารอีกอ่ะเออ
เออ คุณนี่ต้องก็ออกผมต้องลดลดเงินรางวัลคุณไปแล้วเนี่ย เออ โอเคนะก็รักวิธีอยู่ห้องอารีนานะเดี๋ยวเอาบัตรทูไปนะครับก็ สำหรับวันนี้นะกิจกรรมวิ่งรอบพีระมิดนะก็ ดี เอ็น เพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับท่านใดที่อยากจะเล่นกิจกรรมของเรานะครับก็เล่นได้ทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะเราจัดกี่โมงก็เรื่องของผมผมนะฮะ โอเคนะครับก็ก็อย่าลืมนะครับปิดเล่นเกมให้สนุกนะฮะหยิบไปหยิบหยิบความมันออกมาจากเกมนะฮะอืมสวัสดีมาครับกินตับกันอย่างมันบ๊ายบายครับ